โอเคแล้วแล้วสำหรับของอื่นๆยังมีอีกกี่เมนูที่เราสามารถสั่งได้
ว่า มีอีกห้าสิบกว่าเมนูเลยครับ
โอ้โห
โอ้
เราโอ้โหพร้อมกันเอาไปไปเมื่อกี้ไม่พร้อมหันในจังหวะหนึ่งสองสามโอ้โห
พร้อมกัน โอ้ เดี๋ยว คนทางร้านทางร้านนี่เขาจะด่าเราไหมเนี่ยเสียงดังขนาดนี้
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยครับดีเจซุปตาร์
กับเบต้าพาชิมครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เบต้าครับ
อยู่กันที่ร้านเป็นต่อ
พี่อู๊ดเป็นต่อ
พี่อู๊ดเป็นต่อชาบู
อ่ะเอาชื่อเต็มๆชาบู
ต้องเอาชาบูอู๊ดเป็นต่อ
ชาบูเป็นต่อนะฮะ
แล้วเราเป็นอะไร ทำไมวันนี้เรารู้สึกอื่นๆมาก
เรา เราเป็นคนน่ารักเออ
แล้วคือตอนนี้เราหิวไง
หิวใช่
เพราะหิวท้องไส้ปั่นป่วนสมองสมองไม่เดิน
ได้เพราะดูปกติแบบว่าคุณเป็นคน alert มากไง
จริงๆอยากเติมพลังมาก
เออวันนี้แบบเหนื่อยใช่ไหมเห็นบอก อ๋ออยากเติมพลังวันนี้ต้องบอกว่าพาไปที่นี่เพราะว่าอะไร
นี่อะไรนี่อะไรจานดาวเทียมเหรอ
หมูนะจะบอกว่าที่นี่เขาเป็นบุฟเฟ่ครับอ่าบุฟเฟ่แล้วก็ราคาหัวเขาจะถูกมากๆเลยเริ่มต้นที่
ว่า ครับผม เท่าไหร่สี่แสนห้า
หันหันไปดูก่อน
สองร้อย
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทคือทุกคนที่มาหนึ่งโต๊ะจะได้เซตนี้
ยี่สิบเก้าบาท ครับผม
เหมือนกันเขาจะมีเซตหมูเซตทะเลเซตเนื้ออ่าเลือกกินได้อย่างเซตทะเลก็สองร้อยหกสิบเก้าเพิ่มมาแค่สี่สิบบาท
เสร็จเนื้ออ่า ครับ นี่ไงผมเจอผู้ช่วยแล้ว
อ๋อ
ยืมตัวหน่อยครับสวัสดีครับอันนี้ผู้จัดการใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับ ใช่ผู้จัดการฮะ
อยากทราบว่าที่นี่คิดราคายังไงเวลาเท่าไหร่เหลือปรับไหมครับ
อ่ะ
ก็คือเราจะมีโปร สองร้อยยี่สิบเก้า บาทครับจะเป็นหมูอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
หมูอย่างเดียว
เลือกได้ซุปเดียวคือชาบูน้ำใส
ครับ
ครับ
สองหกเก้า เป็นหมูกับทะเล เลือกได้สองเลือกได้สองซุปอะไรก็ได้ครับ
ครับ
เอ้ยแกของเราคือ
อ๋อ
ใช่
ของเราคือสองซุปอ่าสอง
คือสองหกเก้าใช่ไหม
สองหกเก้าครับผม
เก้า
แจ๋ว
แล้วก็จะเป็นเนื้อ สามหกเก้าทานได้ทุกอย่าง
เฮ้ยทำไมนายไม่สั่งเนื้อให้เรา
เอากินเนื้อด้วยเหรอ
กินดิเฮ้ยแต่เราสั่งแยกได้ใช่ไหม
ได้สัญญาได้
ได้
ได้เนาะอ๋อโอเค
ได้อ่ะ <laughs> โอเคแล้วสำหรับเอ่อปกติแล้วจำกัดเวลาในการกินไหมฮะ
แหม
อ่าหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับ
โอ้ยปกติ
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า
ใช่
สามสามสิบนาทีก็อิ่มแล้วอะ
ใช่
จริงๆเงินเราก็คุยกันมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะที่เหลือเราก็ต้องซัด
<laughs> ไม่ แล้วยังมีถามอีกแล้วน้ำดื่มล่ะน้ำดื่ม
ซัดแหลก
น้ำดื่มเพิ่มใช่ครับ
refill เหรอเท่าไหร่ครับ
เพิ่มคนละยี่สิบเก้าบาทเองครับ
ยี่สิบเก้าบาท
อ๋อมีน้ำอะไรบ้างฮะ
อ่ามีน้ำตรงนี้มีหลายอย่างครับ มีพันช์มีเก๊กฮวยครับ
อ่ะ
แล้วก็มีมะลิครับ
โอ้เอ้ยชามะลิชามะลิอันนี้อร่อย
ครับ ใช่
เอาเรียนแบบถ้างั้นเราเป็นเก๊กฮวยแล้วกันขอเก๊กฮวยกับมะลิโอเค
อร่อย อ่ะเราเอาเดี๋ยวเอาชามะลิเดี๋ยวเดินไปบริการตัวเองแล้วเดี๋ยวอันนี้ครับน้ำ
อ๋อเหรอจะเป็นกันเอง
ใช่ครับใช่
ซุปน้ำซุปมีกี่อย่างเอ่ย
อ๋อ
อ่าน้ำซุปมีหกอย่างครับ
น้ำซุปมีหก
ใช่มี
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเรามีห้าครับ
น้ำจิ้มห้าเอาตัวนี้มีอะไรบ้างครับมีอะไร
ครับ มันจะมีห้าแล้ว
ตรงนี้มีน้ำจิ้มแจ่วครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับครับสุกี้ครับ
บ้าง ครับ ซีฟู้ด อ่าฮะ
น้ำจิ้มงาแล้วก็พอนสึครับ
อ๋อ
อะไรเด็ดสุด
อะไรเด็ดสุดล่ะครับ
คนสั่งเยอะสุด
เด็ดทุกอย่างเลยครับ
ปัดแล้ว
เด็ด เด็ดทุกอย่างเอาโอเคแล้วแล้วสำหรับของอื่นๆยังมีอีกกี่เมนูที่เราสามารถสั่งได้
ว่า
มีอีกห้าสิบกว่าเมนูเลยครับลูกค้า
โอ้โห
โห
เราโอ้โหพร้อมกันเอาใหม่ใหม่เมื่อกี้ไม่พร้อมหันจังหวะหนึ่งสองสามโอ้โห
พร้อมกัน โห เดี๋ยวเออคนข้างร้านทางร้านนี่เขาจะด่าเราไหมเนี่ยเราเสียงดังขนาดนี้
อ่ะต่อต่อคือเราสำหรับระบบที่นี่การสั่งอาหารเป็นยังไงฮะ
ครับ
ใช่ครับ เราจะมีคิวอาร์โค้ดให้ทุกโต๊ะเลยครับ
นี่อ่ะ เออเห็นใบนี้มา
สั่งง่ายไม่ต้องติ๊กไม่ต้องอะไรครับ
อ๋อทันสมัย
อ๋อ คือสแกน คิว อาร์ code
อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู
อ่าอ่ะเดี๋ยวลองเลยนะ โอเค
ปิ๊งอ่ะขึ้นมาแล้ว mobile order นะครับนี่
อ่า
นี
โอ้ มี่แต่ละเมนูนี่คือแบบว่าเยอะมาก
นะฮะ บะหมี่หยกวุ้นเส้นเห็ดเหิดไข่ไก่ผักบุ้งเดี๋ยว
ลองเลื่อนมีอะไรบ้าง
อัน
โอ้
อันนี้เนื้อสัตว์ไหนไหน หันหาเนื้อหน่อยนี้
อืม เยอะมากเลยอ่ะ
แบบนะอู้เยอะมากอ่ะ
ได้
ต่อไป
แล้วก็เราเราสั่งเลยไงลองสั่งเลย
สั่งอะไรพี่ยังไม่รู้เลยน้ำซุปไอ้หกอย่างนี้ไม่มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ อ่ะของยำเป็นอะไรบ้าง
น้ำซุปหกอย่างของเราจะมีต้มยำน้ำข้นครับต้มยำน้ำใส
ครับ ครับ ครับ
แจ่วฮ้อนครับพอนสึอ๋อนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือ
เนี่ยใช่ครับน้ำดำญี่ปุ่น
อันนี้เอาเอาเอาอันนี้ชอบ
ขอขอลองชิมน้ำก่อนเลยได้ปะ
ได้
อยากรู้คุณลองชิมต้มยำ
โอ้โหถึงเครื่องมากคุณผู้ชมอันนี้เป็นต้มยำน้ำข้น
คือจะบอกว่าผมไปญี่ปุ่นบ่อยนี่คือรสชาติญี่ปุ่นเลยนะ อร่อยมากอ่ะ เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ต้มยำเด็ดปะ
เด็ดมาก
อืม
ตื่นนะตื่นจะเมื่อกี้
ยังมีอีกสี่สี่น้ำซุปแต่คือสองเมนูนี้จะเป็นอ่าสองซุปนี้จะเป็นสองซุปที่ถูกสั่งเยอะสุด
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับลูกค้านิยมมากก็คือต้มยำน้ำข้นแล้วก็น้ำดำญี่ปุ่น
อ่า ถูกต้องเลยอันนี้ถูกใจพี่มากอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็เริ่มชิมอันนี้ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปไปเอาน้ำก่อนอันนี้อะไรด้วยอ่ะ
อ๋อ
มีแอปเปิลไทยด้วย
มีเป็นเฟรนช์ฟรายด้วยครับ
อ๋อ
ไอ
ให้ทุกโต๊ะเลยเป็นเฟรนช์ฟรายราดชีส
นี่เป็นเฟรนช์ฟรายนี่
เฮ้ย
ครับสั่งได้ไม่อั้นนะครับ
สั่งได้ไม่อั้นด้วย
อะ
ใช่สั่งได้ไม่อั้น
อันนี้ก็เรียกว่าชุดตัดกำลัง
โห เออจริง
โอเคโอเค
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวเราไป
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
กินน้ำกันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลองชิมก่อนนะอันเนี้ย
อาจัดไป
เฮ้ยอร่อย
คุณแซงคุณรู้ไหมว่าร้านเนี่ยเขาเปิดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะ
จริงป่ะผมเพิ่งรู้
จริงๆเปิดมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดเลยอ่ะ
ผมเพิ่งรู้ตอนที่พี่อู๊ดชวนมาเนี่ย
อ๋อเฮ้ยเมื่อกี้พี่อู๊ดอยู่ด้วยแล้วพี่อู๊ดกลับไปก่อนเพราะว่าติดงาน
วันนี้ นางนางชวนมาแล้วนางติดงาน
อืม
นางเลยบอกแซงฝากด้วยนะ
ฝากบอกพี่อู๊ดขอบคุณนะพี่น้องครับนี่
และในร้าน
นะ
สังเกตป่าว่าเขาจะเปิดทีวีที่เป็นรายการเป็นต่อเออ
อ่าเป็นต่อ แต่ตอนเนี้ย
อ่ะ
เป็นหิวแล้ว
งั้น <laughs> ไปตักกันปะไปตักกัน ใส่ไปก่อนนะผมขอลวกก่อนไม่ไหวแล้วน้ำมันน้ำมันหอมมากเลย
อืม เอาปล่อยปลาปล่อยปลา อ่ะจับมือจับมือ อาสาธุอ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ลวกกินเอง นี่โอ้โห
นี่หอยต้มยำ
น้ำลายน้ำลายไหล เนื้อหมูเขาลวกสุกไวมากเลยอ่ะบางคนจะกินแบบสุกี้ซึ่งมันผิดชาบูที่ดีคือต้องลวก
อืม ลวก
อืม
สุกี้ต้องทำยังไง
ต้ม
ต้ม
เออวิธีการกินไม่เหมือนกันนะฮะ
วิธีการทานครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมาครับมาครับจิ้มกับไข่ดิบครับ นี่ทานแบบญี่ปุ่นเลย
จิ้มไข่เหรอฮะ
ครับ
ไข่ไหน
ไข่เนี่ยครับ
อ๋อ
อือ
โอ้เป็นปะ
หอมชื่นใจ
คือการจิ้มไข่เนี่ยมันก็จะได้แบบอรรถรสอีกแบบหนึ่งถูกปะ
ระหว่างนี้เราก็จะสั่งของเพิ่มนะครับ
ได้โอเคสั่งเลยคนตัดหน้าจอให้ผมนะ คือน้ำจิ้มเขาอร่อยทุกน้ำจิ้มเลยนะฮะอันนี้ผมลองน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมคุณผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีฟู้ดน้ำจิ้ม
จะบอกว่าตอนนี้คนเยอะมาก
อืม อืม
อืมเฮ้ยเฟรนช์ฟรายยังอร่อยเลย
อืม
เฟรนช์ฟรายอร่อยจริงๆ
เฮ้ยราคาไม่แพงนะผมว่า
ไม่แพงไม่แพง
สองร้อยกว่าบาทแล้วก็ได้น้ำจิ้มแบบว่าน้ำจิ้มเขาแบบมะนาวก็มะนาวแท้ด้วย
อืม
โหน้ำลายไหลน้ำลายแตกอะไรบ้าง
สั่งไข่ผมขอ เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรสามชั้นสไลด์สั่งนี่อะไรสันคอหมูสันคอไก่ไปไป แล้วข้างบนข้างบนมีหยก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 อ่ะหยกไปอ๋อนี่นี่มีหลายอันเลยวุ้นเส้นเป็นต่อเห็ดเข็มทองลองใจ ได้สันคอรอรักนี่ สันคอแล้วสันคอมีไหมไม่มี หมึกกรอบแป๊บเดียวลูกชิ้นปลาฮาเฮเฮ้
อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วพอเหรอพอเหรอคุณ
อือหือ
โอเคนี่น้ำจิ้มแจ่ว
ส่งเก้ารายการ ยืนยัน
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามา
ว้าว
กดที่อะไรฮะพี่น้องครับไม่ต้องกดตรงไหนฮะ
ทำไมขึ้นชำระเงินด้วย
แค่นี้ครับแค่นี้ไม่ต้องกดชำระครับ
โอเค
อืม
ใช่แค่นี้เลย
แล้วถ้าพี่อยากได้เนื้อเพิ่ม ไม่ได้ใช่ไหม
เนื้อเพิ่มมันจะมีเป็นกระดาษให้ติ๊กอะครับ
อืมผมขอกระดาษติ๊บหน่อยครับ
อ๋อโอเค ถ้างั้นถ้าขอกระดาษ
ผมเป็นคนชอบกินเนื้อฮะวันก่อนช้างเดินผ่านหน้า
กินช้าง
เรียบร้อย
เรากินเขา
ใช่ อ่ะอ่ะเอาไปต่อยังไงอ่ะ
ไปต่อให้ถูก
ดูนี่จะไปต่อไง
คุณต้องแก้สิ
อื
นะ
ม
อ่ะ วันนี้จะบอกว่ามีทั้งเมนูที่เป็นหมูทะเลแล้วก็เนื้อ
ครับ ครับ ครับ
เนื้อราคาไม่แพงด้วยนะ สามร้อยหกสิบเก้าบาทเพิ่มมาร้อยเดียว
ผมจะลอง
และเป็นเนื้ออย่างดี
จริงอ่ะเนื้อนี้เป็นเนื้อโกเบ
ใช่ ใช่ฮะมาจากญี่ปุ่นนี่อ่ะมันมีให้ติ๊ก
มาจากญี่ปุ่นครับผมนี่เดี๋ยวผมจะติ๊กเลยนะฮะ เนื้อเป็นเนื้อโกเบเลี้ยงที่ทุ่งหญ้าเลี้ยงแบบปล่อยด้วย
มีอะไรบ้างลองอ่าน เขาต้องกิน
เลี้ยงให้กินเบียร์ด้วยแล้วฟังเพลงของโมซาร์ท เดินทอดน่องตอนประมาณสี่โมงเย็นพระอาทิตย์กำลังอัสดง
ต้องการประมาณนั้นด้วย
ประมาณนั้น
มันยากไปไหม
แล้วก็ป้อนเบียร์ให้วัวกำลังเคลิบเคลิ้มฟังเพลงกุ้งกิ้งให้ตายใจทุบแม่งแดกเลย อิตาดากิมัส กินแล้วอันนี้อันนี้อร่อยมาก
อ๋อ
อันนี้คือฟองเต้าหู้
คือคุณมีโยกะก็ยังดูดีปะไม่ดูไม่ดูแข็งเหมือนแบบว่า
ต้องลวกก่อนไหม
ไม่ต้องลวกฮะ
อ่า
มีหยกกินได้เลยอ่า
บางคนต้องถามว่ากินก่อนเอ๊ะต้องลวกไหม
ลวกไหม
ไปประมาณนี้เต็มนะฮะ
เต็ม
เต็มนะฮะเต็มโต๊ะนะฮะ
นี่
ดูนี่จิ้มแจ่วนี่คือ
เด็ดนะ
อย่างอย่างชอบอ่ะ
จริงจริง
ดูครับพวกเขาคั่วดูพริก
แล้วก็สังเกตว่าของเขาสดและดีหมดเลยอะ
ว่า ใช่
สดจริงๆสดจริงๆอันนี้คือไม่ได้อวยนะฮะแต่สดจริงอยากให้มาลองกิน ถ้าเกิดว่าอยากจะมาร้านพี่อู๊ดเป็นต่อแนะนำก่อนอยู่ตรงไหนฮะ
ครับถ้าถ้ามาจากเส้นพระรามสองนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในเส้นพระรามสองขาออก
อ่าฮะ
ก่อนเข้าตัวเมืองมหาชัย
ครับ
เยื้องๆกับเซ็นทรัลพลาซ่าสาขามหาชัยครับ
ถูกต้องครับครับผมก็ง่ายๆเลย
ครับผม เนี่ยเนี่ยข้างๆคือปั๊มเอสโซ
แล้วก็พอตอชิโน่อยู่ติดกันเลยนะครับผมก็คือหาไม่ยากนะฮะดังนั้นเนี่ยร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับกี่โมงฮะ
วัฒนา yes yes ครับผม ทุกวันครับ ปกติแล้วเขาจะเปิดบ่ายสามถึงสี่ทุ่มแต่ช่วงนี้เขาจะเปิดบ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองโมงครึ่งถึง
จนถึงบ่ายบ่ายสามไอ้จนจนถึงสามทุ่ม
อ๋อสามทุ่มใช่ไหมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาจะมีเซตเมนูตั้งแต่สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยหกสิบเก้าและสามร้อยหกสิบเก้าที่เป็นเซตเนื้อ
สามร้อยหกสิบเก้าคือเซตเนื้ออื
สองร้อยหกสิบเก้าคือเซตทะเลและสองร้อยยี่สิบเก้าก็คือเซตหมู
ม อื มอ่าฮะ
อ่านะฮะแล้วก็มี refill น้ำเครื่องดื่มเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับผมสำหรับร้านชาบูอู๊ดเป็นต่อสาขามหาชัยของเราด้วยนะครับผมหาไม่ยากนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามกันแล้วก็เจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่กับดีเจซุปตา
ครับผม ครับ กับเบต้าพาชิมครับ
ในครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับติดตามด้วยนะไปไหนคอยดู อร่อยอ่ะอยากทราบว่าที่นี่คิดราคายังไงเวลาเท่าไหร่เหลือปรับไหมครับ
อ่า
ก็คือเราจะมีโปร สองร้อยยี่สิบเก้า บาทครับจะเป็นหมูอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
หมูอย่างเดียว
เลือกได้ซุปเดียวคือชาบูน้ำใส
ครับ
ครับ
สองหกเก้า เป็นหมูกับทะเล เลือกได้สองเลือกได้สองซุปอะไรก็ได้ครับ
ครับ
เอ้ยแกของเราคือ
อ๋อ
ใช่
ของเราคือสองซุปอ่าสอง
คือสองหกเก้าใช่ไหม
สองหกเก้าครับ
เก้า
แจ๋ว
ผมแล้วก็จะเป็นเนื้อ สามหกเก้าทานได้ทุกอย่าง
เฮ้ย